ท่านผู้ชมครับ เรามาคอยดูกันว่าบัตรจอดรถ 100 บาทนี่จะให้สิทธิพิเศษอะไรกับท่านบ้างสุดยอดครับ
ไม่รู้ไปโกรธใครมา ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึงทำฝืดทำฟัดทำดื้อดึง เพราะใครหรือจึงบึ้งตึงบอกมา ปวดหัวหรือว่าปวดหลัง กินยาหรือยังนะการดา ปวดแขนหรือว่าปวดขา ถามไปถามมาเธอตอบว่ากุ้มใจ ก็เพราะเป็นห่วงเป็นใยไอเราใช่ใครก็คนรู้จักกัน ใครเขาข่มเหงหรือกีดกัน เธอก็ยืนยันนะว่าเธอกุ้มใจ คำถามถามไปกี่คำ ทุกคำก็ตอบว่ากุ้มใจ คนถามก็ชักจะหวั่นไหวถามมาถามไปก็กุ้มใจเสียเอง
ใจไม่มีลอลิงกุ้มใจจริงๆลอลิงไม่มี รักเธอเธอไม่ยินดีว่าตัวเรามีไม่มีลอลิง กุ้มใจกุ้มใจจริงๆกุ้มใจจริงๆลอลิงไปไหน รักเธอจนสุดหัวใจแล้วเหตุอันใดลอลิงไม่มี
ใจ ใจ กุ้มใจ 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 ใครหนอใคร กุ้มใจ ใครช่วยที
ก็เพราะเป็นห่วงเป็นใยไอเราใช่ใครก็คนรู้จักกันใครเขาข่มเหงหรือกีดกันเธอก็ยืนยันนะว่าถูกใจ ทำถามถามกันกี่คำ
ไม่ไหวแล้วโว้ยนี่แหละครับสิทธิประโยชน์ที่ผมได้รับ
พร้อมยังลูกพี่
ลุย
เสียที